สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของคนรักสุขภาพครับสโมสรสุขภาพมาเจอกันสดๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเจอกันแบบสดๆนะครับก็
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์มาพูดคุยสอบถามวันนี้เรื่องราวเราน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับย้ำช่องทางในการติดต่อครับ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสอง ครับแล้วก็ทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ถึง หก แปด ครับ
ค่ะนะคะ ยุคนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนนะคะคงจะมีเคล็ดลับดี ๆ ในการดูแลสุขภาพผิวมากมายเลย เพราะว่าแหล่งข้อมูลมีเยอะแยะหาง่ายนะคะ
อือหือ
แต่ว่ายังไม่พอค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคอลลาเจนสดค่ะ ที่หลายคนบอกว่าดีต่อผิวพรรณแล้วเขาดีอย่างไร ติดตามได้ในเปิดสโมสรช่วงหน้าค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าช่วงแรกของรายการครับ Health Box วันนี้วันพุธครับก็จะเป็นเรื่องราวของนวัตกรรมอันนี้ก็จะเป็นแง่ของนวัตกรรมครับที่ใช้ความเย็น
ค่ะ นวัตกรรมใช่แล้ว ค่ะ อืม
ในการรักษาร่างกายเออ
เย็นเท่าไหร่พี่เอิร์ธ
เย็นแบบลบร้อยอ่ะ
อู้ลบร้อยเฮ้ยหนาวค่ะ
ก็บอกว่าเวลาปกติไปต่างประเทศประมาณแค่ลบห้าลบสิบแค่นี้ก็หนาวจะแย่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีความเย็นบำบัดนี่นะครับถือว่าเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในเอเชียด้วยนะครับผมเขามาใช้บำบัดอะไรอย่างไรและตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับรายละเอียดไปเจอได้ในเปิดกล่องสุขภาพครับ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะ อ่าฮะใช่แล้ว ค่ะ
ร่วมเปิดกล่องสุขภาพโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เหล้าทำลายมิตรภาพ
และแขกรับเชิญนะครับที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวของการบำบัดด้วยความเย็นครับขอต้อนรับนายแพทย์สมชายตระกูลโชคเสถียรจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนค่ะอาจารย์ ลบร้อยองศา Ice Lab ใช่ไหมคะ
ครับผม
Ice Lab คืออะไรคะคุณหมอคะ
อ่าไอซ์แลบก็คือการทำไอเย็นบำบัดแบบทั่วร่างกาย
ไอเย็น
อือหือ
โอ้โหคือเหมือนอาบทั่วร่างเรา
โดยการใช้อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยสิบองศาเซลเซียส
หนึ่งร้อยสิบองศาติดลบ
พอถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยครับปกติในตู้เย็นเขาก็จะบอกว่าประมาณถ้าเป็นช่องช่องฟรีซจริง
ค่ะ อือฮึ
ลบสิบห้าโอ้โหแค่นี้ประมาณแบบไอติมก็วางไว้แป๊บเดียวมันก็แข็งแล้วหลายคนอาจจะจินตนาการไม่ออกแล้วก็จินตนาการไม่ออกด้วยว่าเรื่องของความเย็นมันใช้บำบัดโรคอะไร
น้ำแข็งแล้วนะเออใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับความเย็นที่จะใช้ในการบำบัดได้นะครับคุณเอิร์ธ เราจะต้อง มีการศึกษาวิจัยแล้วจะต้องเป็น
ค่ะ
อือหือ
ความเย็นที่ระดับลบหนึ่งร้อยถึงลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส
อืม
อืม
นะครับการ
แล้วแล้วแล้วร่างกายเราจะปรับยังไงอะครับ
เออร่างกายเราทนได้ไหมค่ะ
ในแง่ของการบำบัดเนี่ยตามตามทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
อือหือ
ก็จะต้องแบ่งออกเป็นสอง สอง สองทางนะครับก็คือว่าจะ
ค่ะ
ในทางของ เรื่องทางด้านระบบประสาท
ครับ
ค่ะ
นะครับระบบประสาทจะได้ใช้บำบัดเรื่องอาการเจ็บปวด
อือหือ
อืม
กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมน
ค่ะ
และระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย
อืม
ค่ะ
ทำให้สุขภาพดีขึ้น
อืมอย่างนี้ร่างกายเราทนได้
อืม
ทนได้ครับ
แต่ก็ต้องมีระยะเวลาใช่ไหมคะคุณหมอคะที่แบบที่เขาคำนวณมาแล้วว่าเหมาะสมที่สุดค่ะ
ถ้า ถูก
แล้วอย่างนี้ถามว่าเหมาะสมกับใครบ้างคะหรือว่าทุกคนก็ได้เลยเหมือนกัน
ถ้าถามว่าเหมาะสมกับใครคนที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นนักกีฬาครับ
ค่ะ ค่ะ นักกีฬาค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บปวดหรือว่าได้รับอาการบาดเจ็บ
อืม ค่ะ
ที่ร่างกายแล้วก็ต้องการให้มีสุขภาพตัวเองดีขึ้นด้วย
อือหือ ครับ
แต่
อืม
ผม
ก็ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตในวิถีสุขภาพทุกๆคนครับผม
อือหือครับผมนะฮะภาพที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือขั้นตอนในการใช้ความเย็นบำบัด
ค่ะ เออ
มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะวัดความดันของผู้ของผู้ที่จะเข้ารับการบำบัดซะก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับต้องดูว่ามีความดันไม่สูงนะครับปกติหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเปิดเผยส่วนที่จะให้สัมผัสความเย็นให้มากที่สุด
อือหือ อือหือ ครับ
นะครับแต่จะต้องมีการป้องกัน
อืม
อือหือ
ค่ะ
บริเวณส่วนสำคัญที่อาจจะเป็นอันตรายได้จากความเย็นจัดก็คือบริเวณจมูกปากใบหูแล้วก็ปลายมือปลายเท้าของเราครับ
ครับผม
ค่ะ สังเกตมันแบ่งเป็นห้องๆใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ครับผม
มันจะแบ่งไปกี่ห้องคะ
มีทั้งหมดสามห้องครับเป็น
ค่ะ
อือหือ
เทคโนโลยีที่จะทำการทำห้องควบคุมอุณหภูมิขึ้นมานะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยที่ห้องแรกเนี่ยมีอุณหภูมิลบสิบองศา
อือฮึ
ครับ
ห้องที่สองมีอุณหภูมิลบหกสิบองศา
อือหือ
แล้วห้องที่สามเนี่ยเป็นห้องบำบัดจริงๆ
ครับ
อ่าฮะ
คือจะเป็นห้องที่มีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยสิบองศาครับ
ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับในขั้นตอนของการบำบัดเนี่ยมันจะต้องมีเป็นแต่ละ step หรือว่าแต่ละขั้นไปก็คือเริ่มต้นจากข้างนอกเตรียมร่างกายเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างที่คุณหมอบอกก็ต้องเดินผ่านห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งก็คือลบสิบองศา
ใช่อือฮึค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อยู่ห้องแรกประมาณกี่นาทีครับ
ก็เพียงแค่เป็นช่วงเวลาผ่านไปครับเพียงอาจจะสิบวินาทีเท่านั้น
สิบวินาทีอ่ะเดินผ่านไปจากห้องแรกไปห้องที่สอง
อ๋อเดินผ่านไปโอเค เขาต่อต่อเชื่อมกันเลยใช่ไหมคะเชื่อมกันเลย
ใช่ครับเปิดประตูต่อเชื่อมห้องต่อห้อง
โอเค ไปห้องที่สอง
ห้องที่สองลบหกสิบอันนี้ก็
ลบหกสิบ องศาเซลเซียส
ประมาณสิบวินาทีเหมือน
กี่นาที
สิบ
กันครับ
สิบวินาทีเหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดินไปห้องสุดท้ายซึ่งอันนี้เป็นห้องบำบัดหลัก
วินาที อ่าสุดท้าย ค่ะ อือฮึ
นะครับห้องนี้แหละหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ลบ
หนึ่ง
ลบหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบ
ลบหนึ่งร้อยสิบองศา
ต้องอยู่นานขนาดไหนครับ
อ่าค่ะ
ก็เท่าที่เราจะทนได้
เท่าที่เราจะทนได้
อือหือ
ครับในวันแรกๆเนี่ยอาจจะเราอาจจะอยู่ได้เพียงหนึ่งนาที
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
แต่ข้อแนะนำเนี่ยก็คือเราควรจะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ประมาณ สองถึงสาม นาที
ถึงจะดี
อืม
แต่ถ้านักกีฬาจะอยู่ได้ถึงสี่นาทีครับ
อ๋อเพราะว่าร่างกายเขามีความพร้อมนะครับที่คุณหมอบอกว่าในแง่ของฮอร์โมนก็ได้แล้วก็รวมถึงเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้ออากาศเย็นมันจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายยังไงครับ
อ๋อ ค่ะ เออเรื่องฮอร์โมน ด้วย
มันเป็นการบรรเทาอาการปวดครับ
อืม
อืม
นะอาการปวดของข้อต่อกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็น
อือหือ
ค่ะ
นะครับการรับความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยนะครับกับ ความการรับความรู้สึกเย็นเนี่ยจะมีเส้นประสาทที่วิ่งคู่กัน
อือฮึ
อืม
ขออนุญาตใช้ศัพท์ทางเทคนิคนิดหนึ่งว่า
ครับ
ค่ะ
C group nerve fiber
อือฮึ
อือฮึ
นะครับคือเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวดนะครับส่วน delta group nerve fiber เนี่ยเป็นเส้นประสาทที่รับความรู้สึกเย็นจะวิ่งคู่ขนานกันแล้วก็ไปรวมกันที่จุดเดียวก่อนในไขสันหลังก่อน
ค่ะ อะฮะ
ครับ
ที่จะวิ่งไปที่สมอง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเส้นประสาทที่รับความเย็นเนี่ยวิ่งได้เร็วกว่า
อะฮะ
นรับนำกระแสความรู้สึกได้มากกว่า
ครับ
ค่ะ
ความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเวลาเราประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บข้อเท้าแพลงหรือว่าบอบช้ำอะไรขึ้นมาเราความเย็นมาประคบ
อือฮึ
อะฮะ
เราก็เลยรู้สึกบรรเทาการเจ็บปวด
อืม
อ๋
อ๋
มันชาไป
อ
ออันนี้ก็ก็
แทน
ค่ะอืม
คล้ายกัน เพราะกำลังจะถามเลยคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะสงสัยว่าแบบอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องไปวิ่งผ่านความเย็นขนาดนั้นใช้ความเย็นที่แบบว่าปกติอาจจะเป็นถุงแพ็คน้ำแข็งแล้วมาประคบแต่นี่เขาจะใช้ได้ทั้งร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะประคบ
นี่ทั่วร่างกายครับผม
ครับผมนะครับอันนอกจากร่างกายแล้วความเจ็บปวดฮอร์โมนตะกี้
อืม ค่ะ ฮอร์โมน ค่ะ
ทำไมครับมันจะทำให้หนุ่มสาวขึ้นเนี่ยครับ
<chuckles> เออ
ปฏิกิริยาการตอบสนองกลับของร่างกายครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็คือว่าเมื่อร่างกายเราเมื่อตัวเราเนี่ยผิวเราเนี่ยไปสัมผัสกับไอเย็นจัด
อือฮึ
นะครับอยู่ที่อุณหภูมิลบร้อยสิบองศาปฏิกิริยาตอบสนองกลับนะครับของร่างกายเพราะว่าสิ่งมีชีวิตร่างกายมนุษย์เนี่ยจะต้องรักษาอุณหภูมิแกนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ไว้อยู่ที่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
อืม
อา
ตลอดเวลา
ค่ะ
ครับผม
เมื่ออุณหภูมิภายนอกลดลงขนาดนั้นร่างกายเราจะต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง
อือฮึ
นะครับทั้งระบบไหลเวียนโลหิต
ค่ะ
เพื่อจะไม่ให้สูญเสียความร้อนออกภายนอก
อืม
แล้วก็ต้องสร้างความร้อนไว้ภายในร่างกายเพื่อจะรักษาอุณหภูมิให้อวัยวะทุกอย่างทำงานได้ปกติ
อ๋อ ค่ะ คงที่ อะฮะค่ะ
เห็นบอกว่าเคยมีทำการทดลองว่าแบบช่วงของการเผาผลาญแคลอรี่ช่วงเวลาประมาณนั่นนะสี่ถึงห้านาที
อ้อ
burn ไปได้เกือบแบบสี่ห้าร้อย
ใช่ครับ
อือหือ
อ๋อ
เพราะว่าแม้แต่เราจะเข้าไปในอยู่นั้นอยู่ในห้องบำบัดเนี่ยด้วยระยะเวลาเพียงสามนาทีสี่นาทีนะครับแต่ว่าออกมาแล้วเนี่ยยังมีผลที่
ค่ะ
อ๋อ
ร่างกายเราเนี่ยจะเผาผลาญนะครับนะจะพยายามจะสร้างความร้อนขึ้นมาเ
อือฮึ
อือหือ
พื่อที่จะรักษาอุณหภูมิให้ปกติ
ปรับร่างกายให้
ก็เลยจะมีการ
ค่ะ
สมดุล
ก็จะมีการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน
อืม
อืม
นะคำนวณได้เป็นเทียบประมาณห้าร้อยกิโลแคลอรี่
อ๋อถ้าอย่างงี้อื้อฮือ
โอ้โหเยอะมาก
ถ้าอย่างงี้คนอยากจะลดความอ้วน อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะ สามารถใช้ได้ไหมอะคะวิธีนี้?
ถือว่าเป็นวิธีแนะนำได้ไหมครับ
เป็นวิธีหนึ่งเป็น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 ทางเลือกแบบหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นการทำกายภาพทางลัด
วิธีหนึ่ง ค่ะค่ะ อือฮ
อืม
ซึ่งจะนำผลทางอ้อม
ึ อ๋
ครับผมนะครับแต่
นะครับมาช่วย
อ
ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจความพร้อมของสภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมครับหรือว่าการบำบัดทางการแพทย์ที่สโมสรสุขภาพนำมาฝากกันขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปออกกำลังกายคลายเครียดนะคะ ในช่วงขยับรับวันใหม่แล้วช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสโมสรสุขภาพและช่วงขยับรับวันใหม่กับผมเดี่ยวสุริยนต์ด้วยนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งท่ามาฝากกันนะครับท่าท่านี้บริหารครั้งเดียวสามารถยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้สองส่วนเลยครับนั่นก็คือช่วงขาและหลังนั่นเองจะเป็นท่าอะไรไปชมเลยครับ Back and leg stretch เริ่มต้นท่านี้นะครับให้อยู่ในท่าคลานหลังตรงไม่งอเหยียดปลายเท้าออกแบบนี้ครับ ลำดับต่อไปให้ทิ้งน้ำหนักตัวไปทางด้านหลังโดยนั่งลงบนส้นเท้าแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้ครับค้างไว้สิบวินาที ลำดับต่อไปให้ลุกขึ้นกลับสู่ท่าคลานครับแล้วยกสะโพกขึ้นพร้อมกับเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงค้างไว้สิบวินาทีเช่นเดียวกันครับ ทำซ้ำกันแบบนี้ ห้าถึงสิบ รอบครับท่านี้ช่วยยืดหลังและขาได้เป็นอย่างดีครับ ข้อควรระวังสำหรับท่านี้ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่คุณผู้ชมนั้นยืดขาและหลังให้ตึงนะครับอย่าให้ตึงมากจนเกินไปครับเพราะนั่นอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของร่างกายได้นะครับด้วยความห่วงใยจากขยับรับวันใหม่นะครับ